เสียงแตกวุ่นๆอยู่พี่น้อง เสียงแตกวุ่นๆนี่ต้องมันไม่กินใบคูนพี่น้อง เออ ปุ่น หลายโพด ดีกว่าไปขวยกุดจีครับ ขวยกุดจีต้องไปขุดขี้ดินเด้ นี่บ่ต้องขุดครับ นี่บ่ต้องขุด แต่ว่าเราบ่รู้จักวิธีการหานะครับ ตอนนี้เพิ่นบอกว่ามาไต่เอามาลูบเอามาลูบเอาอยู่ในใบว่าซั่น ก็ลูบอยู่ครับ ผม ลูบบ่เป็น ลูบบ่เก่ง ค่อยๆจับใส่ตัวโยนใส่น้ำไว้ก่อน เอาไปใส่ถุงเขียวๆบัดนี้พี่น้อง ใส่ถุงเขียวๆจั่งใด มันมุดถุงผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเขย่ามันลงมา เขย่าละ ลงบ่ลงทางล่างบ่ โอ้ย บ่าวแม้วนี่ หาอยู่หายากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หายากหากิน <laughs> ถ้าเพิ่นบ่มาสอนก็บ่รู้ครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงไอ้ ตัวมากัดงัวแหมครับ ที่ไหนได้มันบ่แม่นพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าเป็นยุงพร้อม พี่ เกาะเต็มอยู่พี่น้อง เอ้ยพุ่นบินสวนซานสวนซาน แมวก็บ่รู้จัก แม่นพี่น้องเห็นบ่ อยู่พวงนี่ เอออยู่พวงนี่ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดพุ่นพุ่นพุ่น สิล่ะพี่น้อง เป็นคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวแม้วเสนอเด้อครับเด้อผม เกษตรมือใหม่หากินบ่เป็น หากินบ่เป็นก็เลย ถ้าบ่มีคนมาบอกก็บ่ฮู้พุ่นเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง พุ่นแมงจีนูนเด้อครับแมงจีนูน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝากไว้วิถีชีวิตชาวบ้านเกษตรมือใหม่หลังจากเลี้ยงงัว เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ รอฝนสิมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ตอนนี้เก็บแมงจีนูนกินก่อนประทังชีวิตไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนฝูงในกลุ่มศิษย์เก่าตะโกทุกคนที่เป็นห่วง โดยเฉพาะเจ้ เจ้ เจ้ไข เสียโต้ง ทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ได้ ถุงยังชีพเสียมากับ พอได้กินประทัง ขอบคุณหลายๆครับที่ยังห่วงกันเพื่อนกันดูแลกัน ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวแม้วเก็บแมงจีนูนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม มาถ่ายให้เบิ่ง หาของอยู่ของกินเกษตรมือใหม่ แมงจีนูนครับผมสวัสดีครับ